คุณยิ่งศักดิ์พันห้ามาครับ เบียร์ลุยครับ เบียร์ลุย เบียร์ลุยครับ กินครับผม ดันกันไปครับ มาไปครับ อืม เร็ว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  เร็วเลย เร็วครับ เร็วครับ แย่แล้วไม่มีตัวผูกกินไปก่อนเลยครับ ทำลายปัจจัยทิ้ง ดันเข้าไปดันเข้าไป นั่นแน่เอาวะ ดันอย่างนี้ ดันครับ ผมยอมเสียสองเลยนะ ดูซิว่าเขาจะกล้าทิมโคนอ่ะ ไม่ทิม มาครับ ทิมโคนบอกพี่ <laughs> ไม่กล้าทิมเว้ยเฮ้ย ก็ต้องกระตุ้นเร็วทิมมาอย่าดื้อทิมโคนมาเร็ว อย่าดื้ออย่าดื้อ ให้ไม่ยอมทิมนี่หว่า อ่ะปิดประตูเลยแล้วกันนะครับไม่ยอมทิม อืมนึกว่าจะไม่โดดมาแล้ว อ่ะมาขึ้นครับ โอ้ชิบหายแล้ว โดนกินว่ะ แป๊บหนึ่งนะ ฟรีปะวะ ฟรีว่ะอ่ะกินเข้าไปครับ อ่ะกินเรือครับกินเรือ ต้องรีบตั้งรับใช้แล้ว มาครับ ลงลาง ดีเนี่ยมาฉันแบบขามันวุ่นวายอยู่เนี่ย อ่ะไปครับ ป้องกันโดนหงายก่อน โอ้กินไปเฮ้ยนี่เจ้าก็จบแล้วล่ะ นี่ ไปครับ ไปครับผม ลงราง อืมเอาเลย กินไปเลย มาครับสงครามม้าเว้ยเฮ้ย สู้ได้เปล่า เร็วเลยครับเร็วเลยครับ ม้าอุดครับม้าอุด แค่นี้เจ้าก็ทำอะไรไม่ได้แล้วหรือเปล่า อืมเอาลุกแม่งเลยดีกว่ามา ลีลาเหรอ กินเข้าไปครับผมได้ระเบียงไงตัวที่หนึ่ง นั่นแน่ ดันขึ้นไปครับผม อืมเต็มตัวกินเบี้ยตัวที่สอง ลุกเข้าไปครับ โอ้หนีเลยเว้ยกินเข้าไปครับ มาครับผม อืมทำไรอยากกินก็กินมา ลุกตัวที่สาม ดันขึ้นไปแล้วหงายแล้วเห็นไหม รอความตายช้าๆทำอะไรวะ จะมากินเบี้ยเหรอไปครับกินเบี้ย อืม กินเบี้ย อันนี้ก่อนครับ เปิดรูขยาย มาครับผม เป็นการดักม้าไปด้วยนะครับให้ม้าเขาขยับลำบาก อืมต่อมาเว้ย ไม่ต่อครับผม เดี๋ยวม้ามันต้องโดนท่านผู้ชมเนื่องจากมันซ่าเกินไป ผมจะจัดการแม่งเลยครับ จัดการเข้าไปนั่นไงกูว่าแล้วมันต้องโดนบอกเลยอ่ะโดนแล้วนี่ไง เสร็จ มามาซ้ายบ้าง ดันเข้าไป ดันเข้าไปครับ โคนน้ำครับโคนน้ำ มาไปครับ เม็ดไปอ่ะเลี้ยงแถว ดัน กินแล้ว เม็ดไปครับ ดันครับผม เตรียมถ่ายโอนกำลัง ไปครับอืมทำไรกินเข้าไป ตันตัน กินตัวนู้นก่อน บังครับผม หนีครับ <laughs> ลุกมาเด้ลุกมาเด้ลุกมาเด้ เอาล่ะไปดันตัวนั้นดันตัวนั้นก็เสดีครับ กินครับผม แทงครับผม ทำอะไรครับโดดลงมาล้วงมาเอา โดดลงมาล้วงตามที่คิดด้วย ตีประชิดครับตีประชิด นั่นแน่ กินดิวะ รอเลยล่ะ กินครับ กินครับผม เม็ดเขาขาดอยู่นะครับ โอ้ กินครับผม นี่ กินครับผม กินให้หมด กินครับผม เอาละไปครับ ยึดพื้นที่ อืม กินมาเหรอ จ่อไว้ครับ จ่อไว้ เดี๋ยวหายครับ เดี๋ยวหาย เดี๋ยวเบี้ยเราหาย หนึ่งตาครับ หนึ่งตา ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไป ดันโคนลงมาไม่ได้หรอก ดันโคนลงมาไม่ได้หรอก เตรียมไปไงครับ เตรียมไปไง กินครับ กินครับ อืม ในที่สุดก็รู้ตัวสินะว่าทำอะไรไม่ได้ กินเรือครับ กินเรือครับ กินโคน เอาละ ดีมากครับ ไปครับ จังหวะนี้ต้องรีบ ท่านผู้ชม รีบเลย อ้าว มีทำตัวนั้น เร็วเลย เร็วเลย อ้าว ทำไมทำอย่างนั้นล่ะครับ แทงหนึ่งตาให้กินฟรีดีไหม แทงสักหนึ่งตาแล้วกัน อ้าว ยังกินจริงเว้ย มันกับดักนะจ๊ะ กินเข้าไปครับ กินเข้าไป อืม มาครับลอดช่องครับลอดช่อง อย่ามาเกะกะครับ บางครับบางครับ บางครับผม จังหวะที่หนีก็เสยหน้าคุณนิดนึงหนึ่งที บีบครับบีบครับ บางครับบางครับ เสยหน้าคุณอีกหนึ่งที มาครับผม หนีครับหนีครับ ลุกสตากรรมเชียวชินะ ลุกเข้าไปครับ อร่อย กินมันให้หมด กินเข้าไป